การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การนำของนายศุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ส่งเสริมให้สตรีสมัครเป็นสมาชิกประเภทบุคคลธรรมดากว่า 595,000 คน คิดเป็นร้อยละ 76 ของฐานข้อมูลสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ประเภทองค์กร 2,855 องค์กร สนับสนุนให้กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าถึงเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ 4,500 โครงการ งบประมาณรวมกว่า 300 ล้านบาท องค์กรสตรีเข้าถึงเงินอุดหนุน 1,235 โครงการ งบประมาณรวมกว่า 40 ล้านบาท ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ วันที่ 5 กันยายน 2567 ผลการขับเคลื่อนงานตามภารกิจสำคัญของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนอยู่ในระดับ A มีค่าคะแนนอยู่ที่ 100 คะแนนเต็ม มีผลการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระอยู่ที่ร้อยละ 3.77 อยู่ลำดับที่ 9 ของประเทศ มีหนี้เกินกำหนดชำระต่ำกว่าร้อยละ 10 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการบริหารจัดการหนี้โดยใช้โมเดล 5 รู้ สู่การพิชิตเป้าหมายการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งประกอบด้วย 1. รู้เป้าหมายคือ ต้องรู้ว่าลูกหนี้คือใคร จำนวนกี่ราย กี่กลุ่ม 2. รู้จำนวนหนี้และสถานะ คือรู้จำนวนหนี้รายกลุ่ม รายตำบล รายอำเภอ ภาพรวมจังหวัด และรู้ว่าสถานะหนี้เป็นอย่างไรเช่น เป็นหนี้ปกติจ่ายตรงกำหนด เป็นหนี้เกินกำหนดชำระ เป็นหนี้ที่ปรับโครงสร้างหนี้ เป็นหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการต่างๆ หรือเป็นหนี้ที่อยู่ระหว่างดำเนินคดี เป็นต้น 3. รู้พื้นที่ คือ รู้ว่าลูกหนี้ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ใด 4. รู้เลือกใช้วิธีการคือรู้ว่าลูกหนี้แต่ละรายแต่ละกลุ่ม ต้องบริหารจัดการหนี้ด้วยวิธีใดจึงจะเหมาะสม เช่น ติดตามสร้างการรับรู้ให้กำลังใจให้ลูกหนี้ชำระคืนเงินตามกำหนด หรือใช้มาตรการต่างๆ ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ช่วยในการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระได้แก่ มาตรการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยผิดนัด มาตรการยกเลิกสัญญาค้ำประกันเงินกู้รายบุคคล และการปลดหนี้รายบุคคล มาตรการลดหรืองดเบี้ยปรับดอกเบี้ยผิดนัดตามสัญญากู้ยืมเงิน หรือใช้การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง โดยมีศาลช่วยในการไกล่เกลี่ย และสุดท้ายคือดำเนินคดีกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ผิดสัญญากู้ยืมเงิน เป็นต้น 5. รู้ใช้คนให้เหมาะสมกับงาน คือ รู้ใครเหมาะสม กลไกใดที่จะช่วยได้ หรือภาคีเครือข่ายใดที่จะช่วยในการเจรจากับลูกหนี้ได้ อีกทั้งจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกับชมรมสตรีอาสาขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพบุคลากร สู่การขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดอุบลราชธานีอย่างมีประสิทธิภาพ ในโครงการมีพิธี MOU การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระหว่างสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีกับตำรวจภูธรจังหวัด สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัด และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด ในประเด็นการช่วยเหลือ สนับสนุนการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้การให้คำปรึกษาทางกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม การฟ้องร้องดำเนินคดี การไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี ผลความร่วมมือที่เกิดจากการ MOU ได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 20 ตรีแล้วจำนวน 101 กลุ่มทุนทรัพย์รวมกว่า 6 ล้านบาท แบ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดเดชอุดมจำนวน 93 กลุ่ม และกลุ่มที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลแขวงอุบลราชธานีจำนวน 8 กลุ่ม ส่งผลให้การบริหารจัดการหนี้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากผลการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดอุบลราชธานีในปี 2567 ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปี 2567 ระดับเขตตรวจราชการที่ 14 จำนวน 3 รางวัล ได้แก่ ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอได้แก่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเทศบาล ได้แก่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านตูมอำเภอนาจะหลวย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี มุ่งมั่นและตั้งใจขับเคลื่อนงานในพื้นที่เพื่อให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งทุนที่สำคัญของสตรี ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน